สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมา รีวิวนะครับเป็นสินค้าเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับอันนี้ของ VOLANTEX RC นะครับ ในรุ่นมินินะครับ P47 Thunderbolt นะครับ เป็นสเปคปีกกว้าง 400 mm นะครับ ระบบStabilizer นะครับ ไจโร 6 แกนนะครับ เป็นชุดพร้อมเล่นนะครับรหัสเป็นตัวนี้นะครับ EXA นะครับ 761-16R นะครับ P47 Mini Thunderbolt นะครับของ ของ VOLANTEX RC เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็เป็นชุด พร้อมเล่นนะ นี่นะครับ มีคู่มือ มีแบตเตอรี่ให้2ก้อนนะครับ ครับก็มีชุดชาร์จเป็น USB ชุดล้อ แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ 3.7 โวลต์ 400 มิลลิแอมป์นะครับ มีให้2ก้อนบินจุใจ นี่ก็จะเป็นตัวลำประกอบสำเร็จนะครับ ชุดล้อนะครับเราก็จะต้องใส่ ลงไป ตัวกิฟตรงนี้นะครับเป็นกิฟล็อก รีวิวสไตล์ผมนะครับไม่ค่อยจะมีรันเวย์วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับส่วนมากจะเป็นป่าหญ้ามากกว่า เน้นปลอดภัยนะครับ ตกก็ตกป่าหญ้าไม่แตกไม่หัก อันนี้เป็นใบ2แฉกธรรมดานะครับแล้วก็ จะมีใบพัดให้อีกนะครับ แล้วก็มีใบ2แฉกแถมอีก1ชุด ที่ลำ1ชุดแล้วก็มี3แฉกอีก1ชุดนะครับ ถ้าใส่3แฉกไปก็จะเป็น สเกลเลยนะครับเป็นเครื่องบินสเกลสวยงามเลยนะฮะ รีโมทคอนโทรลนะครับ ใส่ถ่าน4ก้อน นี่นะครับ จากนั้นก็มาเสียบแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงช่องท้องนะครับ เอาสายแบตก่อน ดึงสายแบตออกมานะครับ มันอยู่ลึกแล้วมัน ดึงออกยาก นะครับ ใส่แบตตำแหน่งนี้นะครับ ค่อนข้างฟิตนะช่องแบต มีสายไฟแอบอยู่ ครับ ใส่ยากนิดนึงมันมีสายไฟระหว่างมอเตอร์มันร้อยมา ต้องเขี่ยแอบ ค่อยใส่ลงไป ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เช็คดูด้วยนะว่ามันเข้าล็อกดีไหม บางทีบินไปแล้วมัน หลุดออก เสียบแบตเรียบร้อยระบบมันจะพร้อมทำงานนะครับ จากนั้นเราเปิด รีโมท โยกคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง นะครับ up down ซ้ายขวา เป็นเครื่องบิน4 channel นะครับ ซ้ายขวานะครับ คันเร่ง aileron up down เป็นระบบ servo นะครับ4 channel ควบคุม ชุดแผ่นหางทั้งหมดนะมีระบบ gyro นะครับ จะบินง่ายนะพวกนี้ โอเค มาเราลองทดสอบกัน P-47 Thunderbolt นะครับ มินิตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องการตกอะไรน้ำหนักเบานะครับ ตกก็โอกาสพังยากมาก P47 Thunderbolt นะครับ บินดีนะครับ Slow นะครับ บินในโหมด slow สามารถเล่นท่าได้นะครับ เนี่ย เหมาะนะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็เป็นแนวเครื่องบินสเกลด้วยนะครับ สวย บินดีมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวล่อนลง มันก็วนๆหน่อยใกล้ๆหน่อยนะครับ เราลงบนกอหญ้า นะครับ P-47 นะครับ Thunderbolt นะฮะ VOLANTEX RC สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ID Line แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับ ถ้าพร้อมก็แอดไลน์มาถือโทรมาสั่งได้เลยนะครับ ไม่แอดมาคุยเล่นถามเล่นนะครับ ไม่เอา นะครับ เน้นคุณภาพนะฮะโอเคครับ